คลิปก่อนนอนนะครับ
ส่งเข้านอนนะครับคลิปนี้ ดูบรรยากาศ
ไปแล้วนะครับ ออก
ผู้ได้นั่งไล่อะ ผู้ได้นั่งไล่กัน
โอ้โหกัน ออกลาดตระเวนนะครับคนละฝั่งนะครับ เดิน วนไปวนมา แต่บอกว่าหน้าบ้านลุงนี่สว่างมากเลยนะครับ
อืมครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ปลอดภัยนะครับปลอดภัย ทั้งความสว่างทั้งกล้องวงจรปิด แล้วก็มียูทูบเบอร์นะครับ โดนจับได้หมดกล้อง
ปู่ปาริจิต เมื่อกี้ก็ หลังจากกิน หมูกระทะเสร็จนะครับ อิ่มมากนะครับทีมงาน นี่นะครับ บรรยากาศล่าสุด
นอนยัง
เขาไปเช็คเขาไปเช็ค นี่ครับ ลุงก็เข้าบ้านแล้วนะครับลุงกับป้า พักผ่อนแล้วนะครับพรุ่งนี้เรามีภารกิจนะครับพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะครับอย่าพลาดนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคน นะดูบรรยากาศก่อนเข้านอนนะครับ
เดสตอรี่นะครับเดสตอรี่ แล้วก็น้ำพริก แล้วก็ ร้านกาแฟกกอกนะครับร้านกาแฟกกอก แฟนเป็นช็อปนะครับ
ปู่ปาริจิตนะครับตอนกลางคืน
กาแฟกกอกนะครับ
อืมจ่าอาร์ตก็ถ่ายคลิปอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็ตรวจการนะครับตรวจการ ตำรวจตำรวจ ตำรวจตำรวจ
ตำรวจเนี่ย
ตำรวจ
ตำรวจนอกเครื่องแบบ
คุ้มครองพยาน
อ๋อตำรวจนอกเครื่องแบบ
อืม
กองพยาน
เขานอนอยู่โรงเรียน
อืมเดี๋ยวถามจ่าเอ็มก่อน
มีตำรวจมานะเมื่อกี้ เป็นตำรวจคุ้มครองพยานนะ
อ๋อ ตำรวจนะ ว่าอยู่หัวกิน
เขามามาอยู่แต่โดนแล้ว
อ๋อมาอยู่โดนแล้ว ทำไมไม่มาคุ้มครอง ไหนจะคุ้มครองเบิดหมู่บ้านเลยเนาะ
<laughs> ต้องใส่คนขอไปมั้ง
อ๋อ
ทำเรื่องขอ
อ๋อ เย่นี่เย่ เย่
ไปเลี้ยวไปข้านั้นไปเลี้ยวอยู่ หุ่นไปกลับมา
อ๋อ ปวด
อีกคันหนึ่งนะไปเลี้ยวตรงบ้านตาชาญนะครับ
โอ้มีอะไรแปลกๆด้วยใจเย็น
วนวนวนยังวนอยู่ ยังวนอยู่
เหมือน เหมือนขับตรวจอะไรสักอย่าง
คนนั้นอ้วนเนาะคนนี้
มีคนอ้วนกับคนผอมคนผอมนาสิเลี้ยวเขานี่
พร้อม คนพร้อมเลี้ยวเข้ามา
ส่วนคนอ้วนนี่ตรงไปนะครับ
ต้องใส่เขาไปอาบน้ำ อาบน้ำยุ่งเรียนหรอกครับ เราคนอ้วนน่ะตรวจการอยู่
อืมสลับเว้นสลับเว้นกัน
ตรวจการนะครับ แสงไฟหายไปแล้ว
สงสัยน่าจะเลี้ยวเข้าซอยแล้วนะครับเมื่อกี้ แสงไฟเห็นไหมแดงๆนี่
เขาสงสัยนะเมื่อกี้นึกว่าจ่าอาร์ตเป็นใครชะลอดู
อ๋อจะรอดู
ชะลอดูจ่าอาร์ต
หน้าใหม่ หน้าแปลกเมื่อกี้เขา จอดดูไอ้นี่มาจากไหนว่าประมาณนี้ สงสัย เป็น
บอกเขาบ่ค่อยได้มาเด้ มา
สงสัยมันคิดว่าเป็นชุดสืบ
<laughs>
ชุดสืบ
มาจากชุดไหนเด้
ชุดสืบไหนนะ
มาจากหน่วยไหนน่าจะคนละหน่วย
นะน่าจะคนละหน่วยนะครับ มัน รู้สึกว่าน่าจะมีประมาณสี่ห้าหน่วยชุดสืบลงมาที่กกอก สงสัยคิดว่าจะเป็นหน้าใหม่มั้งเลยจอดชะลอดู
เห็นหัวหล่อน
หัวโดนๆเหมือนกันนะ โอเคนะครับ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุด
คลิปนี้นะก็เดิน
เมื่อกี้ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจำได้นะครับจำได้
แต่
เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนาย
ตำรวจสองนายนะเมื่อกี้ขับรถ วนไปวนมา ผ่านไปผ่านมาเขาคงจะ ขับรถตรวจนะครับอะไรไปประมาณนี้แหละครับ
ตรวจการตรวจการ
ตรวจการ มีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่า
เพราะว่าเขานอนอยู่บ้านพ่อแบมตั้งแต่แรกๆแล้ว
โอเคนะครับ มีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเดี๋ยวเราจะ รีบขึ้นมาดึกๆเลยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับ
นี่เวรยาม เวรยามชั้นดีนะนิกกี้ ใครเดินเข้ามาแถวนี้โดนเห่าหมดอะ สะดุ้งตื่นเลย จะได้โคงโคจรแล้ว
ก่อนนอนก่อนนอนคลิปนี้
บรรยากาศตอนสี่ทุ่มนิดๆนะครับ เอาต่อยวะให้ต่อย
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หืมมาแล้วเสียงคุ้นๆ
รักษาการไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วพี่น้อง
เอาต่อยนี่เอง
สถานการณ์คับขันอย่างนี้มีแต่คำถามมาอยู่หน้าบ้านไม่กลัวเลย สบายใจพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
เอาต่อยมาครับ มาหันเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะ
อยู่ทางใดครับ
ขี่มอไซค์มาสองคนนะ เขาเพิ่นมานอนนี่ประจำ
ครับครับ
อืม
มานอน
คุ้มครองพยาน
ครับ
เจ้าหน้าที่ จำหน้าเพิ่นได้อยู่ นี่เขาแล้วปะ
กินแล้วแหละ
อืม
จ้ะ
ครับบ่าวต่อย ไลฟ์สดเป็นเพื่อนนะครับวันนี้ จ่าเอ็มนะมาเป็นเพื่อนบ่าวต่อยว่าจ่าเอ็มไม่ค่อยได้มา
ครับครับ เอ็มนะครับ ครับผมก็อยู่หน้าบ้าน ไม่ต้องกลัวกัน
โอเคเนาะบรรยากาศประมาณนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อกี้ก็มีรถของเจ้าที่ตำรวจนะครับ นอกเครื่องแบบก็มาคุ้มครองพยานนะครับ ที่บ้านพ่อแบม เขาก็มานอนอยู่นี่หลายหลายเดือนแล้วนะครับจำได้นะครับจำได้ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีนัดกันที่สภ.กกตูมนะครับ ห้ามพลาดนะครับสิบโมงหรือใครจะ ตื่นแต่เช้ามารอที่หน้าบ้านลุงเลยก็ ตามสบายนะครับ แล้วแต่ชอบเวลาไหนก็เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะครับ พรุ่งนี้ห้ามพลาด คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ